รุ่นนี้นะคะลูกค้าจะเป็นรุ่น Handsome ติดแอร์ค่ะ Handsome ติดแอร์คือผลิตภัณฑ์เสริมผมบาง Tommy 2P นะคะลูกค้ารุ่นที่มีขนาดฐานใหญ่ค่ะ แล้วก็ผมค่อนข้างหนานะคะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยนะคะลูกค้าบอกเลยค่ะว่าเน้นระบายอากาศได้ดีมากๆนะคะ เวลาลูกค้าติดเนี่ยไม่อับไม่ร้อนค่ะนะคะติดบริเวณส่วนบนที่มีปัญหานะคะศีรษะบางศีรษะล้านนะคะ ลูกค้าปิดได้ค่ะ ใครที่บอกว่าล้านเยอะมากๆนะคะ สามารถปิดได้ไหมปิดได้ค่ะนะคะโดยการที่เราถ้าสมมติว่าใครที่แบบล้านเยอะเลยก็ติดเทปรอบหรือว่ากาวรอบได้นะคะแต่ถ้าสมมุติว่าด้านข้างมีผมลูกค้าก็นะคะติดกิ๊บด้านข้างค่ะ ด้านหน้าบริเวณส่วนด้านหน้าสามารถติดเทปได้นะคะของเราเนี่ยด้านหน้านะคะลูกค้าตรงลูกไม้เนี่ยเวลาลูกค้าใส่นะคะ ลูกค้าเราก็ตัดออกเลยค่ะ ตัดชิดไรผมไปเลยตรงโคนผมนะคะ ลูกค้าตรงนี้พิเศษมากๆนะคะ ของเราจะเป็นการนะคะลูกค้าฟอกสีโคนอ่อนค่ะ ตรงนี้เนี่ยข้อดีก็คือเวลาลูกค้าติดเสริมผมตัวนี้เข้ากับผิวเรานะคะ ลูกค้ามันจะทำให้สีลูกไม้เนี่ยนะคะ ลูกค้ากลืนเข้ากับผิวเรา แล้วเวลาลูกค้าติดเนี่ยจะได้ดูเนียนเป็นธรรมชาตินะคะเหมือนแบบเรามีไรผมจริง ๆ เลยนะคะรุ่นนี้เนี่ยลักษณะก็คือทำมาผมเยอะผมหนาแบบนี้ค่ะนะคะ ลูกค้าเวลาลูกค้าติดเนี่ยก็คือสามารถที่จะให้ช่างนะคะ ตัดแต่งทรงได้ตามชอบค่ะ เพราะว่าใครที่บอกว่าปกติถ้าตัดแต่งทรงมาแล้วเวลาเราใส่เนี่ยมันจะไม่ค่อยเข้าทรงใช่ไหมคะ ก็เอาแบบนี้ไปค่ะ เวลาเราติดเนี่ยเราก็สามารถที่จะให้ช่างตัดแต่งทรงได้ตามชอบนะเดี๋ยวเรามาดูนะคะลูกค้าว่าเวลาแสกเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะรุ่นนี้ก็คือด้านหน้าเนี่ยก็จะเสยได้นะคะ เวลาลูกค้าใส่เนี่ยติดเทปติดกาวนะคะแล้วเราก็สามารถที่จะเสยได้เลยนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็เปลี่ยนแสกได้อะไรได้ตามชอบนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยจะเป็นการทอทั้งฐานเลยนะคะหมายความว่าลูกค้าเนี่ยจะแสกซ้ายแสกขวาแสกด้านไหนไปก็ได้แบบนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะก็จะเป็นการทอบนลูกไม้แบบนี้นะคะ ลูกค้าระบายอากาศได้ดีมากๆนะคะ ลูกค้าย้ำนะคะว่าไม่อับไม่ร้อนเลยนะคะ ค่อนข้างที่จะระบายอากาศได้นะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะจะเป็นผมแท้ 100% นะคะ ใส่แล้วก็ตัดแต่งทรงได้ตามชอบนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่านะคะใครสนใจนะคะ ตอนนี้เรามีสินค้าพร้อมจัดส่งนะคะสำหรับแฮนซัมติดแอร์แบบนี้นะคะใครผมค่อนข้างทำออกมาสวยมาก แล้วก็รับรองค่ะว่าติดแล้วเป็นธรรมชาติมากๆ ตอนนี้ใครสนใจค่ะสั่งซื้อได้เลยนะคะ ลูกค้าโปรโมชั่น 9,900 บาทสินค้าพร้อมจัดส่งค่ะ